เพื่อนตอนนี้เป่าซื้อบัตรผ่านประตูเดินทางเข้าสู่ลานเพื่อนด้านในได้เลย วันนี้ต้องขอบพระคุณนะครับไปยังด้านของ บริษัทกรุงเทพบันเทิง 168 เอนเตอร์เทนเมนต์
ครูว่าเขาอย่าไปตั้งไว้ใจเอา
สื่อโฆษณาและผู้จัดคอนเสิร์ตทั่วประเทศเพื่อการสนับสนุนนะครับ
เขาอย่าเอาตั้งไว้ใจ
และก็นำพาระเบียบวาทศิลป์
บ่ค่ะเอาข้างหน้าข้างหน้าได้
มาพบปะพี่น้องแฟนๆในค่ำคืนนี้ และภายใต้การสนับสนุนหลักของบริษัทช้าง
คนท่านอะไรแล้วบอก
อินเตอร์เนชั่นแนลจำกัดผู้ผลิตเครื่องดื่มตราช้าง ช้างเติมเต็มคำว่าเพื่อน พร้อมกับซิมการ์ดจาก AIS One Two Call
เดี๋ยวก็มีคนแชร์
ซิมการ์ดเครือข่ายสัญญาณมาตรฐานระดับสากลจาก
เดี๋ยวก็มีคน
AIS พร้อมด้วยบริษัทตรีเพชรอีซูซุจำกัด ผู้ผลิตรถยนต์ All New Isuzu D-Max ประหยัดทนทานคุ้มค่า
พี่โทนอย่าแกล้งน้องแบมอีกนะ
พลานุภาพพลิกโลก พร้อมด้วยเครื่องดื่มคิวมินซีเครื่องดื่มขมิ้นชันสกัดผสมเลมอน ดื่มทุกวัน ล้างพิษทุกวัน นี่คือกลุ่มบริษัทผู้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ
โค้งโค้ง
ของระเบียบวาทศิลป์ในฤดูกาลปีนี้ฝากตอนพี่น้องไว้นะครับ
โค้ง
ช่วงนี้นำพาพี่น้องแฟนเพลงพี่น้องแฟนหมอลำมาเข้าสู่
มา